ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ สิ่งที่ดีรับไปอะไรไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะ ฟังเพื่อความบันเทิง ใบที่หนึ่ง ความท้าทายใหม่ของคุณก็คือคุณนะคะกำลังจะได้ทำในสิ่งที่ใจปรารถนามากๆ ความท้าทายนี้เป็นความท้าทายที่คุณจะต้องเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะแบ่งปันองค์ความรู้ สติปัญญา นวัตกรรมต่างๆ เข้าของเครื่องใช้หรือความสามารถพิเศษที่คุณจะต้องเจือจุนคนอื่น เพราะฉะนั้นความท้าทายนี้มันไม่ใช่ความท้าทายของความยากลำบาก แต่เป็นความท้าทายที่จะขยายหัวใจมาเพื่อช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไพ่หกถ้วยนะ มันเป็นความโรแมนติกนะแม่หมอจะพูดหนึ่งคุณอาจจะเจอความท้าทายคือเจอคนที่รัก เจอคู่ทางจิตวิญญาณ เจอความฝันในวัยเด็ก เราจะได้ทำตามสิ่งที่ใจปรารถนา แต่สิ่งที่มันท้าทายคุณก็คือ คุณจะรักษาพลังงานของความสุขความสบายใจได้ดี หากคุณปล่อยวาง จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแม่หมอรู้สึกแบบนั้น คุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดี เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี เจอลูกค้าที่ดี เจอเพื่อนที่ดี เจอความรักที่ดี เจอคำพูดดีๆ มันไม่ใช่ความท้าทายที่ร้ายแรง แต่มันเป็นมิติใหม่ของชีวิต ระวังอย่างเดียวคือระวังสมองเรา ระวังความคิดคุณจะรู้สึกว่ามันดีเกินไปหรือเปล่า เราคู่ควรหรือเปล่า อย่าลังเลสงสัยในสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้นะคะ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมอีกไหม และไพ่ผีเสื้อขึ้นนะ มันคือการ transformation การเปลี่ยนแปลงแบบไม่เหมือนเดิม มนุษย์เราทุกคนมีการเปลี่ยนแปลง เปรียบดัง ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรเหมือนเดิม ความคิดความเชื่อ เพื่อนฝูง ครอบครัว หรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่ที่พลังงานไม่เสมอเรา ก็มีเหตุต้องแยกพรากจาก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความท้าทายที่คุณจะถูกส่งกลับไปอยู่ในจุดที่ใช่ หรือส่งไปต่อในจุดที่ใช่ กลับไปเจอบ้าน บ้านทางจิตใจ บ้านทางครอบครัว บ้านทางจิตวิญญาณ คนที่เป็นของคุณจริง ๆ พลังงานที่เป็นของคุณจริง ๆ สภาวะแวดล้อมที่เป็นของคุณจริง ๆ มันเป็นความท้าทายที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต จะจำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ แล้วคุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่คุณใช้ชีวิตมาจนมาเจอคลิปนี้ คุณอาจจะเคยเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างมา แต่สิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเป็นความท้าทายที่คุณจะต้องล้างพลังงานเก่าๆ เคลียร์ให้หมดเพื่อรับสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะแม่หมอให้คุณอธิษฐานจิตนะ ขออนุญาตเปิดหนึ่งใบเพื่อเช็คว่า yes or no นะคะ ใช่ ความท้าทายนั้นจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเลยด้วยซ้ำนะคะ คุณจะถูกทำลายล้างความเชื่อเดิมๆ ตัวตนเดิมๆ ทิศทางเดิมๆ อะไรที่ไม่ใช่จะหายไปจากชีวิต หรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันให้คุณได้เจอได้พบ แต่สิ่งที่ใช่และปรารถนา